ทิ้งเสียนั่นแหละกลับจะเป็นประโยชน์ ภิกขุทั้งหลายสิ่งใดไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าไม่ใช่ของพวกเธอ ภิกขุทั้งหลายตาไม่ใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายหูไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายจมูกไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายลิ้นไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายกายไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายใจไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนคนเขาพึงนำหญ้ากิ่งไม้และใบไม้ที่มีอยู่ในเชตวันนี้ไป หรือพึงเผาหรือพึงทำตามสมควรแก่เหตุ เธอทั้งหลายพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า คนเขานำพวกเราไปหรือเผาเรา หรือทำพวกเราตามสมควรแก่เหตุดังนี้บ้างหรือหนอ หาเป็นดังนั้นไม่พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าความรู้สึกว่าตัวตนของตนของข้าพระองค์ไม่มีในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน ตาไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ หูไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ จมูกไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ ลิ้นไม่ใช่ของพวกเธอพวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เธอ กายไม่ใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เธอ ใจไม่ใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เธอ